สวัสดีค่ะสำหรับวันครูปีนี้นะคะหนูก็ขอให้คุณครูสุขภาพร่างกายแข็งแรงและมีความสุขมากๆค่ะ
วันครูปีนี้ก็อยากให้ครูมีความสุขมากๆค่ะ
วันครูปีนี้หนูรักครูค่ะ
สุขมากๆค่ะถึงนะ
ครับผมกันสวัสดีค่ะวันนี้ ครูอัด
อย่าฝันนะ
ครูโกนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ครูถ่ายอะไรอยู่ข้างบนลงมา
ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ผู้มีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกายท่านสั่งสอนเราอบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จักเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครนอกใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้า ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่ามีทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู